ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญพ่อแม่พี่น้องทางบ้านทุกท่านนะครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปอยีไตเบิกทรัพย์นาคี เบิกทรัพย์พารวยนะครับอ้าวมาตามคำเรียกร้องนะครับผมให้ตามเลขน้องกุมารให้หน่อยนะฮะงวดที่แล้วเนาะเป็นเลขธูปนะครับเป็นเลขธูปแต่เราต้องกลับหัวนะครับผมก็เข้าศูนย์หกหกศูนย์นะครับสำหรับ น้องกุมารนะครับครับวันนี้ เราก็จะมาตามแนวทางนะครับงวดพรุ่งนี้นะครับผมงวดประจำวันที่สิบหกนะครับสิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเนาะ ครับเราจะมาขอแนวทางนะครับเลขน้องกุมารกันนะครับจะเป็นตัวไหนนะครับโอ้วันนี้คนมาเยอะนะครับผมคือวันนี้เฮียกับเจ๊ก็ลูกน้องไม่มานะครับวันนี้ลูกน้องไม่มาก็เลยทำคนเดียวเลยนะครับ เอาใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผมช่องจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บนะครับดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราจะไป พูดคุยสอบถามนะครับจะสอบถามตอนขณะที่เฮียกำลังทำงานเนี่ยครับเพราะว่า ท่านก็ไม่มีเวลาว่างเนาะที่จะมานั่งสัมภาษณ์นะครับเพราะว่าแขกเข้าร้านเยอะนะครับผมไปเดี๋ยวตามแอดมินมาครับผม
โอ้ยเพิ่นขายของดี มื้อนี้ลูกน้องบ่มาว่าซั่นบ่ อ้ากล้าขายสองคนเนาะมื้อนี้ <laughs> หูหลูกแต่ละแก เออ ยากแต่เช้าแล้วเนาะหยุดไปสองวันพี่น้อง เอาเพิ่นขายข้าวมีข้าวมันไก่ข้าวขาหมูก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะ อยู่เส้นในตลาดหนองหานเนาะค่ะเนาะเลยตลาดหนองหานมาหน่อยหนึ่งจะเจอป้ายก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น ข้าวขาหมูก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเนาะค่ะ เก๋ขายของก่อนพี่น้องเฮาก็สิ รอเนาะค่ะเนาะ เปิดใหม่ ไก่มือสุดท้ายแล้วเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ค่ะ พิมพ์ว่ารอไว้เนาะค่ะ มื้ออื่นมื้ออื่นสิเลขสิออกเด้วันที่สิบหกเนาะค่ะเนาะพรุ่งนี้เลขออกสิบหกนะคะ เอฟ ซี ก็ตามติดเลยนะคะวันนี้ ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะคะเนาะค่ะขายดีอยู่นะคะช่วงนี้เดี๋ยวสิคุยไปนำสัมผัสไปนำเจเพิ่นก็อาจสิขายของไปนำเด้อค่ะ <laughs> ค่ะเงียบกัน
วันนี้ลูกน้องมาเปิดร้านให้ว่าไม่รู้เลย
เอา เออ เขาเขาลูกน้องไม่มาใช่ไหมเฮียงวดงวดที่แล้วแม่นอยู่ได้เลขถูกเนาะ
ครับผม
หยุดร้านกี่วันแล้วคะเนี่ย
สองวันเหรอครับ
โอ้เฮียเพิ่นหยุดสองมื้อแล้วพี่น้อง
สองหมื่น
ค่ะมื้อนี้เปิดร้านมื้อแรก
เป็นเด็กเล็กถามเพิ่นเด้อ
เอ้าติได้แล้วบ่เจ้บ่
ถามเสียเพิ่น
เอาหนูเลขธูปแหม
<laughs> บ่บ่ฝันบ่เจ้หวัดดีจ้า
บ่จ้ะ มีแต่เลขธูป
คือ บ่จุดธูปแล้วแม่นบ่จ้า
แม่นจ้ะแม่ผู้เพิ่นได้นำอะงวด อั่น ว่างหั้นล่ะผู้เพิ่นจุดธูป
อ่า
เพิ่นเลย อั่น ขออีกงวดนี้
อืมได้ตัวใดจ้างวดนี้เลขธูป
ห้าห้าสี่
ห้าห้าสี่เว้อโธ่
ห้าห้าสี่
ลองโตครับ
ห้าห้าสี่เอา
งวดนี้เหรอครับ
งวดนี้
เออ
ห้าห้าสี่
แม่ผู้เพิ่น อั่น จุดธูปให้ที่ว่าไปหาดู๋ดู๋นั่นแหละที่น้องไปหาคนหนึ่งน่ะ
จ้า
เพิ่นจุดธูปได้ห้าห้าสี่
สุดยอดเด้อค่ะ
ไม่น้องไม่ไปเข้าฝันใครเลยเหรอครับ
เอ้า
ไม่เลยค่ะ
ส่วนมากจะแม่นเลขธูปเลยเนาะงวดที่แล้วก็เขาเลขธูปเด้สำหรับเลขของน้องกุมารค่ะมาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อพี่น้อง อืมนี่ใส่ละกุมารหน่อย กุมารเรียกทรัพย์เนาะค่ะ เอฟ ซี
เพราะว่า อั่น เพิ่นสิลืมกับ อั่น แบบผู้เว้านำน้องดู๋ดู๋มักให้เว้านำดู๋ดู๋
โอ้ไปบอกตำลาวในเด้อวันจันทร์กุมารเอ้ยบอกตำลาวแม่เบิกทรัพย์ในเด้อวันจันทร์มองหันได้เก้าสี่ข่อยลืมซื้อแหมเนี่ย <laughs> บัดสิซื้อแล้วลืมซื้อนะว่าหันนี่แม่นถือกบ่ก่อเจ้าของร้าน
บ่ถูกเลยค่ะถูกแต่งวดพู้นล่ะ
บ่ซื้อ เด้
ถูกแต่งวดสองแปด
เลขถูกมันสิแม่นเนาะบาดนี้งวดนี้มีเลขมักบ่เนาะ
เลขมัก
จ้ะ
เลขมักหนูเล่นหนูเล่นโตธูปนะคะ
เล่นเลขถูกเลยแม่นบ่
แม่นค่ะห้าห้าสี่หนูซื้อลอตเตอรี่ได้สามตัวตรงแล้ว
โอ้ซื้อ
ห้าห้าสี่
ซื้อลอตเตอรี่ได้สามตัว
แม่นค่ะหนูไปซื้อ อั่น ลอตเตอรี่ห้าห้าสี่สามตัวกับ้มันมีอีกตัวหนึ่งอ้ายเจ้าของร้านเพิ่นเป็นผู้จุดค่ะ
บ่โอ ตัวใดค่ะ จุดสองเทียแม่นบ่
จุดสองเทื่อผู้หนึ่งนั่นห้าห้าสี่นี่สิเป็นแม่ผู้
อืม
อั่น ผู้ใด อั่น งวดว่างหั้น
จ้ะ
เพิ่นก็เพิ่นว่าเพิ่นถูกนำบ่อ๋อเพิ่นอั่นซื้อลอตเตอรี่เพิ่นเลยบ่ได้
เออถูกบ่ เออ <laughs> โอเค เดี๋ยวได้ดวงกันได้เนาะเอาบอกเบอร์โทรแน่หาเกิดว่า เอฟ ซี จะสั่งก๋วยเตี๋ยว
นี่ค่ะ จุดธูปได้
อุ้ยตัวใดนั่นเจ็ดสี่เก้า
เจ็ดสี่เก้าหรือเป็นเลขศูนย์ยังก็เอ่อเบิ่งแล้วแต่คนเบิ่งค่ะแล้วแต่คนสิเห็น
ป้าเจ็ดสี่เก้าเจ็ดสี่เก้าแม่นบ่อุ้ยบ่แม่นบ่แม่น
จ้ะกับหาหาสี่ บางเทีก็บางคนก็เห็นเป็นศูนย์บางคนก็เห็นเป็นเลขเก้า
บ่แม่นเก้า ศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์
อันนี้จุดธูปได้
เจ็ดสี่ศูนย์ตัวนั้น
เจ็ดสี่ศูนย์
ป้าด
ใช่บางคนก็เห็นเป็นเลขเก้า
เออเนาะ
มันมีหาง
อืม
ข้างล่าง อันนี้ก็เป็นแม่คนที่เขาบอกว่าไปเข้าฝันว่าไปห้อยหัวอยู่หน้าบ้าน ที่บอกว่าเลขห้อยหัว
อืม
ที่ได้อะค่ะ เลขธูป
อ๋อมื้อนี้เพิ่นบ่มา
ใช่ค่ะ วันนี้เพิ่นไม่ได้มา
เจ็ดสี่ศูนย์โอปอลงไว้นำแน่
สี่ศูนย์เจ็ดสี่เก้า
เพิ่นว่าถ้าถ้าถูกนะเพิ่นสิพาไปทำบุญอยู่ไอ้อิหยังอันที่มันเป็นอันสถานสงเคราะห์อิหยังสักอย่าง
อืมเด็ก
เลยได้ห้าห้าสี่
จ้ะ
จ้ะแต่ว่าอันเจ็ดสี่อันเก้าหรือศูนย์นี่แล้วแต่คนเห็นอ้ายเพิ่นเป็นผู้จุด
ศูนย์ศูนย์อาเจ้เห็นเป็นตัวใด
หนูเห็นเป็นเลขศูนย์คือกัน
เห็นเลขศูนย์คือกันแม่นบ่
แม่นแต่อันนี้มันมีหาง
อื
มันมีหางข้างล่างเดะ
มศูนย์นึกขี้ตัวใดแต่ว่ามันหันสัตว์เลขศูนย์อยู่เด้เนาะ
แม่นจ้ะ
มันน่ะมีขีดทางใต้นะแม่เอ้า
แม่นลองเบิ่งเด้อจ้ะลองเบิ่ง
จ้า ขอบคุณจ้าเจ้นะใครอยากมา
นี่อยู่สองคนเป็นหยังคะ
จ้าจ้าตาม
อย่างนี้ครับลองได้แล้ว
อ่ามื้อนี้ก็มาตามให้โค้งสุดท้ายให้ เอฟ ซีเนาะค่ะ
ที่ออกไปได้อีกแค่ออกไปอีก
หมู่บ้านมาอยู่โอ้ยสิออกมื้ออื่นได้ปะมื้อบ้านนี่มาอยู่เพิ่นบ่อยู่เนาะค่ะ เอฟ ซี ก็ว่าไปตามให้แน่เพราะว่าเพิ่นจะแม่นเลขธูปงวดนี้จะเป็นเลขธูปล้วนๆนะคะ เข้ามาอุดหนุนได้นะคะก๋วยเตี๋ยว ก็มีข้าวขาหมูมีข้าวด้วยนะคะพิกัดอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรค่ะเส้นในเนาะค่ะ หลังไทยประกันชีวิตเนาะค่ะ โอ้ยพ่อรับลูกน้องเพิ่มอยู่ได้เนาะ
มาได้ครับมาได้โอ้มาหายไปเลยนี่
รับลูกน้องเพิ่มบ่เนาะนี่
ลุงหวังเพื่อนล่าซื้อครับ
<laughs> จ้าเอาไปเบิ่งโอปอ
รับเก่งอีกคนนึงครับ
เออสิรับเจอีกคนนึงมาสั่นงานเข่าเลย
ก็เลยเอาหวยซื้อได้ครับจะหาเงินซื้อเอง
<laughs> เอายกยกบาดเนี่ยค่ะมื้อนี้ก็โว้ยเมื่อวานมาหาบ่เห็นพี่น้องเกียบบ่ได้เลขให้ เอฟ ซี
โอ้ยว่าดี
บ่ได้เกียบบ่ได้เลขให้ เอฟ ซี เมื่อวานนี้นะคะมื้อนี้ก็โชคดีเพิ่นเปิดร้านพอดีพอดีพอน้ำท่วมฝนตกช่วงนี้เนาะจ้าเนาะเพิ่นก็เลยปิดร้านบ่อยจ้าเอาเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นแนวทางเท่านั้นห้าห้าสี่กับเจ็ดสี่ศูนย์แล้วก็เจ็ดสี่เก้าค่ะสองตัวตัดเล่นเอานะคะ เอฟ ซี ชอบตัวไหนพิจารณาเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ไม่ได้กลับหัวให้นะครับเด้อเจ็ดเก้าของผมไม่ได้กลับหัวให้นะครับกลับเอาเด้อ
หาขอบคุณโอปอถือไว้ให้เด้อค่ะมื้อนี้
ครับ